สวัสดีครับสวัสดีจอร์ดาพีชแนลยินดีต้รับนี่ครับแยกบางสะพานนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณโรงพยาบาลนะนี่บนโรงพยาบาลบางสะพานนะฮะนี่ผมไปเจอไอ้ร้านยำร้านหนึ่งนะครับนี่ครับน่าสนใจมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับชื่อว่าร้านยำป๋าหมากนะฮะนี่ยำป๋าหมากยำป๋าหมากคืออะไรเอ่ย นี่เขาบอกว่าเป็นเป็นร้านยำป่วนนะยำปลาหมาก,ก็คือยำปากหมานะฮะเอ,เออใครตั้งชื่อร้านนะเนาะเฮ้ยร้านนี้โอเคเลยนะชื่อชื่อร้านเขาโอเคนะนี่มี Facebook ด้วยใช่ไหมเนี่ยยำปลาหมาก by เจบีมอ๋อแสดงว่าเจ้าของร้านชื่อเจบีมใช่ไหมมันเป็นชื่อแบบที่แบบใครไปใครมาลูกค้าต้องถามลูกลายว่าชื่อปลาหมากร้านมันชื่ออะไรปลาหมากคืออะไรกันแน่ใช่ไหม เมื่อกี้ผมยังถามเลยเอยปะปากหมาคืออะไรปากหมาใช่ไหมอ๋อเป็นคำผวนเป็นคำผวนเขาแต่คนขายชื่อเจบีมเหรอกาเจเจบีม<ห>น,นี่คือใครชื่อชื่อเจ้าของอ๋อชื่อคนนี้กาเจบีมข oh. องเขาเองนะนี่จะเป็นร้านยำนะโอ้บางสะพานที่หากินยากมากร้านยำเนาะก็จะเห็นร้านเจสุยร้านหนึ่งอยู่มุมน,นะนู้นไกลๆนู่นแล้วก็อันนี้เห็นครก,ก็เปิดมาเป็นปีแล้วนะจะเป็นลักษณะเป็นยำใส่กล่องนะครับนี่นี่แบบนี้แบบนแบบนใส่กล่องนะนี่นี่แบบนี้ อ๋อจะมีขนาดเดียวใช่ไหมกล่องเขาจะมีขนาดเดียวมีหลายขนาดค่ะอ๋อมีหลายขนาดใช่ไหมใช่ไซส์ใหญ่ก็มีอ๋อที่ว่าจัมโบ้จัมโบ้อะไรยกร้านอะไรนั้นแล้เห,หรอตอนนี้กลำลังเป็นกระแสนิยมนะยำยกร้านยำจัมโบ้ยำอะไรพวกนี้นะยำรวมนะครับนี่เขาที่เป็นคนเลกเลยเขาที่ดูตรงนี้นะนี่นี่น <พอ S 2> ี่เมนูเขานะนี่เมนูเขาชื่อร้านนะยำป๋าหมากนี่อ๋อโอ้ยำเมนูนี่เยอะมากเลยเนี่ย สามสิบเมนูได้มั้งเนี่ยยำหมูยอยำแหนมยำขนมงดมุกเกอร์มีทั้งสองแผ่นเลยเมนูเขาโอ้แสดงว่าผสมผสานกันได้หมดเลยนะผสมกันได้หมดเลยแถวนี้นะอ่านี่นนีอั้ไข่ปลาดิบเซี่ยวอันนี้ไข่แมงดาอันนี้ไข่ปลาหมึกอันนี้ไข่ปูอันนี้แซลมอนอันนี้จะเป็นเอไข่ยมพูที่เพิ่งเคยเห็นไข่อะไร ไข่ปูนูเนี่ยอันนั้นไข่เยื่อมาค่ะอ๋อเยื่อมาเหรอแก่แล้วใช่ไหมเนี่ยต้มเรียบร้อยพอต้มแล้วแก่แล้วแดงไข่อ๋อยางใช่ไหมอ๋อข้างในเป็นสีขาวผมว่าไอ้ไข่เปสีมูนพูนะแล้วก็มีไข่แดงนะครับนี่อันนี้กำลังทำยำรวมเหรอยำรวมยำมุนเส้นค่ะยำมุนเส้นก็มีอ๋อมียำสดยำมุนเส้นยำยำมุนเส้นนี่ถูกที่สุดแล้วใช่ไหมใช่ค่ะยำบาร์ม่ายำมุนเส้นใช่ยำที่แบบ คนคิดอะไรไม่ออกก็กินยำมุ้นเส้นกินยำม่านะคนกินง่ายๆก็แบบนี้นะราคาประมาณเท่าไหร่กันไหมแปดสิบพาเอาแปดสิบนี่ได้รวมไหมได้รวมค่ะรวมหมูนะรวมอะไรอย่างงี้นะใช่แต่น,นี้ลูกค้าเขาเอาแค่กุ้งอย่างเดียวอ๋อเอากุ้งอย่างเดียวพีสันโอเคเลยนะนี่บีมนะยำมุ้นเส้นใส่ใส่กุ้งใส่หมู โอ้ยสีสันน่ากินมากอ๋อขายมาเป็นปีแล้วเนาะเกือบปีแล้วค่ะเกือบเกือบปีนะยังไม่ถึงปีอยู่เนี่ยติดข้างๆรั้วโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอ่อบางตะพานเลยนะหาง่ายมากสามแยกพอดีเลยนี่ครับใครจะกินยำนะครับอยู่ที่ประจวบอยู่ที่บางสะพานบางขันน้อยนะร้านนี้อร่อย,ออยที่สุดที่สุดในโลกดังที่สุดเลยดังที่สุดเลยใช่ไหม อ๋อแน่แน่มีคนการันตีเยอะรสชาิเข้มข้นด้วยลูกค้าพูดไปเสียด้วยกันเลยว่า,วาอร่อยอร่อยสุดบวก20%เอรลยรดบวก20%นี่ครับอ,อ๋ออันนี้อันนี้สองเมนูเหรอ,อน,นี่นนยมยำสามกรอบเขาต้องติดติดโลโก้ให้ด้วยเหรอไห้โลโก้ดูโลโก้หน่อยนี่ ยำป่าหมากมีเบอร์โทรมีเฟซให้เรียบร้อยอันนี้ติดติดว่าอะไรลูกค้าเวลาโทรมาสั่งได้ใช่ไหมใช่ค่ะบางคนเขาโทรมาสั่งก่อนค่ะเขาเก็บรอค่ะเขาเก็บรอในในทางในทาในเขาต้องมีรอค่นี่บริการดีมากเดี๋ยให้เขาไม่เป็นไรไม่ต้องแกะเดี๋ยวของเขามันจะเซ็งซะก่อนด้านกันอ๋อนี่นี่เขาจะให้ดูข้างในไอ้กล่องนี้เวลาเวลานั่นแล้วมันจะแกะยากเนี่ยเนี่ยนะโอ้โหนี่กุ้งตัวยัด ัวยักษ์เลยใช่ไหมโอ้ยตุ้งบัลดาพานี่เนี่ยน่ากินอันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้เนี่ยโอ้ยปลายังดิ้นอยู่เลยยังไม่ตายดิยังดิ้นอยู่เลยนะตัวเป็นเลยโอ้สุดยอดเลยนี่โอ้โหเขาต้องมีบัตรคิวดใช่ไหมที่นี่บัตรมีค่ะอ๋อไม่ต้องมีใช่ไหมค่าโฆษณา20เฮ้ยจ่ายค่าโฆษณาด้วยนะนี่อันนี้ใช้ปูม้าบางตะพานะปูม้าค่ะสดจากเรือเลยค่ะสดจากเรือเฮ้ยของที่นี่ผมรับประกันเลยว่าสดจริงเพราะว่า ที่นี่มันจะอยู่ติดทะเลเลยนะทางสะพานนี่ก็มีมีอ่าวมีอะไรเยอะแยะหมดเลยนี่ปลาหมึกก็สดๆเราก็จะมีพวกไส้กหลอกนะอันนี้เขาเรียกอะไรแล้วเออแไดมือนางแล้มือนางแล้วก็อันนี้กองใหญ่อะไรปลายำยกร้านใช่ไหมพี่บียังไม่ได้อ่านแชทเลยโทรศัพท์อยู่ไหนอ๋อพี่บีเวลาสั่งก็เขาจะมีเพจเพจเพจอะไรนะมีเพจขาแต่ลูกค้าอย่าทักเพจมาเพจชื่ออะไร ยำปลาหมากตามชื่อนี่เลยตามชื่อเลยมามาดูหน่อยเอฟซีจะได้ติดตามมาถู่ไอปูดองนี่กี่บาทอะยำปลาหมากปูไข่หรือปูมถ้าถ้าถ้าพิมยำปาหมาไม่ใช่นะยำปลาหมากนี่เบอร์โทรของทางร้าน0ูนย์ก็หนึ่งศเาหนึ่งอ๋อเขาเพจเฟสเขาเป็นเฟสเฟสส่วนตัวนี่เพจก็มีค่ะแต่หนูไม่ค่อยได้อัพอ๋อเพจไม่ค่อยได้อัพเฟสก็ไม่ค่อยได้อัพชื่อเปรี้ยว แเขวอ่าแพลวเพราะว่าตัภาษาอังกฤษเธอชื่อแพลวนะอ่าอ่าดูดูเองแล้วกันใครอยากเข้าเฟซแล้วสั่งทางอ่ากินบ็อกซ์นะสามารถสั่งได้นะครับที่นี่มีที่นี่มีอันนี้ไหมมีพึ่งตั้งร้านเสร็จพึ่งตั้งร้านเสร็จเดี๋ยวนั่งรอในรถก็ได้ค่ะที่นี่มีอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าเขาเรียกที่ว่า แอปก็รับอะไรพวกเนี้ยมีค่ะชื่ออะไรนะชื่อแอนค่ะที่นี่มีแอนที่นี่แอนเดลิเดลิวิลลี่แอนได้เหมือนกันค่ะอ๋อเปิดเปิดแอปของแอนก็สามารถสั่งกินทางร้านได้นะร้านยำปลาหมากหรือว่ายำปากหมานั่นเองนะฮะนี่ครับชื่อร้านโอ้โหสุดสุดนี่ต่อไปเรามาดูยำเมนูใหม่นี่แอบมาดูน้ำยำของร้านยำป๋าหมากหน่อยนี่น้ำยำสูตรพิเศษอยู่ด้านนี้นะจัดร้านได้เป็นมุมที่ว่า มุมมุมใช้งานได้โอเคเลยนะเป็นสี่เหลี่ยมตัวแอลแบบนี้นะเป็นรูปตัวแอลนะครับแล้วก็จัดร้านได้โอเคเลยนะโชว์ของหน้าร้านด้วยนะครับไอนี้ไอนี้คุณคุณน้ำเลยเนี่ยอะไ<ป>น้ำตาลเคี่ยวคะ่ะอ๋อเนื้อปลาฮอนี่ปลาอยู่นี่นี่ปลาะแล้วก็มีสูตรพริกสดสูตรใส่พริกแห้งด้วยโอ้นี่นี่น,น,นี่เครื่องยำเขาโอเคเลยนี่เขาเรียกว่าเม็ดมะม่วงหิมพา,านต์ก็เป็นยำแบบ ยำสดแล้วก็ยำผสมผสานนะเนี่ยยำหนงยำแหนมมีหมดเลยอุ้ยให้ให้ข้าวโพดเพียบเลยอ๋อนี่นี่ใส่ข้าวโพดมะม่วงหัวหอมแคลอท เมนูอะไรเอ่ยอ,อันนี้จะเป็นยำลูกค้าเขาเลือกค่ะครับเดี๋เลือกวัตถุดิบเองเราเลือกเองก็ได้เนาะได้ค่ะผสมได้ได้หมดมีกุ้งสดแส่กุ้งสดเข้าไปนะครับเพราะจะเป็นยำสุกนะบางคนก็สั่งยำดิบบางคนก็สั่งยำสุกนี่กำลังลวกเลยลวกมันก็เสียวเลยนะ <c oughs> ไข่ปลาโอ้ที่ปร่งที่ปิดอย่างดีเลยไข่ปลาเกลยวเซียวแซลมอนค่ะแซลมอนแซลมอนที่ร้านเราใช้นอร์เวย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะนอร์เวย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะใช่ค่ะอ๋อเขามีนอร์เวย์ปลอมด้วยหรอมันมีสายพันธุ์อื่นค่ะอ๋อสเตเจียนอะไรนั่นเหรอมีหลายสายพันธุ์อ๋อหลายสายพันธุ์นะ เดี๋ยวนี้สามารถเลี้ยงได้แล้วนะแถเอเชียนะนี่โอ้โจัดร้านสวยมากแซลมอนกุ้งสดไขป่ปลาเรี้ยวเซียวแล้วก็ไข่แดงเนี่ยยงน้ำยำนะไปดูนี้น้ำยำน้ำยำยังไม่ได้ทำใช่ไหมใช่ค่ะน้ำยำน,นี้ต้องทำใหม่สดเสมอใช่ไหมใช่ไม่ได้ทำทิ้งไว้เนาะกลองระกลองเลยค่ะวิธางานสวยจังเลยอ่ะ อได้หลายตังค์นะเนี่ยกล่องนี้หรอคะครับกล่องนี้สองร้อยห้าสิบค่ะอ๋อไม่แพงสองร้อยสิบเองอ๋อผลก็เป็นหกเจ็ดร้อยไม่ถึงนะถึงคสองร้อยห้าสิบแพงสุดคือแค่สี่ร้อยห้าสิบอันนี้คือยำโยกร้านเลยยำแบบไดเยอะเลยสี่ร้อยห้าสิบแพงที่สุดแล้วอ๋อกำลังเป็นที่นิยมด้วยนะครับยำใส่กล่องแบบนี้นะอันนี้อันนี้คิดแพงไหมว่ารูปอดจจะจากแบบคนอื่นมาหรือว่าหรือว่ามีสูตรอยู่แล้วของตัวเอง ชิมอก๋วยีก่อนอ๋อไปชิมม้อก๋วเตี๋ก่อนแล้วก็มาเปิดที่ร้านมาเปิดที่บ้านเกิดค่ะอ๋อเมื่อก่อนไปคิมแถวไหนกรุงเทพวะเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพค่ะโอ้ยกรุงเทพเนาะมีหลายร้านนะแบบนี้นะใช่มีหลากหลายมากแล้วมาทําไม่ยากเท่าไหร่ยังไม่มีจริงๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี้ยถูกแล้วมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วเนี่ยวันดามพานี่ผมเห็นร้านแรกเลยที่ที่ทำคล้ายๆอย่างนี้นะไปดูในในในยูทูบไหมมีมีร้านไหนบ้างที่เขาทําแบบนี้มีหลายร้านใช่ไหมประจวบค่ะอ๋อทางประจวบใช่ไหม ยำเจ๊จหนึ่งอะไรเงี้ยเหรอใช่ค่ะพอไปดูเจ๊หนึ่งกก็จะมีหลายร้านยำเจ๊จหนึ่งยำเจ,จเล็กอะไรพวกนี้นะอ๋อแต่ถ้าบางตรางก,ก็ถ้ามีครบแบบนี้ก,ก็จะมีร้านหนึ่งร้านเดียวใช่เนี่ยเนี่ยพี่ก็ผ่านไปผ่านมาว่าเอ๊ะเขาขายอะไร<น>เดี๋ยวถ้าร้านมันลึกลับร้านลึกลับไม่ลึกลับนะติดถนนใหญ่เลยนี่ตรงข้ามกับมันโดนแดดโดนฝโอยอ้เมื่อีปิดม่านมั่งอะไรมั่งเออเใช่ใช่แต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ยร้านนี้เขาจะจัดสวยมาก เดี๋ยวต่อไปจะมาถ่ายประจําเลยนะถ้ามีคนเอฟซีสนใจนะแล้วก็มาชิมมากินกันนะจะถ่ายให้ชมกันหวยออกนะะคปิดอยู่ตัววันหวยออกเพราะว่าแม่ค้าซื้อขายหวยทําหลายอาชีพนี่ผมชอบมากเลยสูตรพริกสดพริกพริกแห้งเนี่ยคุณนี้สูตรปลาด้วยนะใช่บางคนเขาไม่กินพริกแห้งบางคนเขาไม่กินสดมีให้เลือกเออดส่วนมากก็จะกินผสมเลยค่ะอ๋อครับนี่เขาจะเดี๋ยวก็ใส่ถุงแล้วก็แยก อยากนำยำไปให้นะสองยาสินี่ถือว่าไม่แพงนะจริงคือผม่าถ่ายมาหลายร้านแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะวัตทูดิบก็สดสะอ,อาดด้วยนะแล้วจะมีข้าวโพดมะม่วงรองพื้นให้ด้วยเป็นไงพี่ค้าชิมแล้วโอเคไหมโอเคนะไม่จำไปที่กรอบที่ที่กรอบอ้ไรเราดอกยาไม่ถนะัดไม่ถนัดนะฮ <c oughs> นะวั <c oughs> นะ <c oughs> นี้เลย ตรงนี้บางสะพานก็เริ่มจะมีฝนรบกวนแล้วนะยังไงน้องบีมก็ต้องรีบๆรีบๆขายเนาะกพรวนสายก็เรียบร้อยนะตรงเนี้ยมันเป็นเป็นเป็นเ,นเอ่อเป็นร้านซุ้มไม่ใหญ่มากเนาะนี่ครับเป็นซุ้มแบบนี้นะเนี่ย like เป็นซุ้มแบบนี้เวลาพวนสายนี่ก็น่าจะโดนนะนูน่นนู่นนะเขียวๆมาหนะน้นูน่นนะนู่นเขียวๆมาเลยนี่ครับโอ้น่ากิน parti? <should S 2> นี่ทุกจาน ทุกกล่องจะต้องการันตีด้วยสติกเกอร์ตัวนี้ใช่ค่ะถ้าไม่ถ้าไม่มีคือของของปลอมใช่ไหมบางทีก็ไม่มีค่ะสติกเกอร์ติดไม่ทันบางทีก็หมดเพราะการผลิตไม่ทันแต่ส่วนใหญ่จะติดให้ลูกค้านะใช่เพื่อเพื่ออะไรนะเพื่อช่องทางติดต่อด้วยค่ะอ๋อช่องทางติดต่อแล้วก็แบรนด์ด้วยว่าตรงนี้ที่จอดรถมันจะยากนิดนึงส่วนมากลูกค้าอยากโทรมาสั่งก่อนนี่นี่เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้จะมีนี่แล้วก็มีน้ำยำให้อันนี้250ค่ะโอ้ไม่แพงเลย210บาทนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับดูน,นีโจทย์ไทเวชแนนดยูทูบครับนี่หาปไปร้าน,นช่วงแนะนําแล้วกันนะแนะนําร้านนะฮะยำปาหมากนะนี่ครับอยู่ที่อําเภอบางสะพานนะฮะจังหวัดประจพบิีรีขันนีเองนะครับใครอยากชมคลิปนะก็เข้ามาดูแล้วก็มาเข้ามากดไลค์นะแล้วก็ามาชิมยำของทางร้านด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ